안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง WONYOUNG จากวง IVE กันนะครับ ที่ในตอนนี้เนี่ย WONYOUNG ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจสุดปังในวงการแฟชั่นไปกับการเข้าร่วมนะครับ Paris Fashion Week 2025 ซึ่ง WONYOUNG เนี่ยก็ไปกับแบรนด์ Miu Miu นั่นเองนะครับ ปรากฏตัวใน Paris Fashion Week ด้วยลุคที่ปังมากๆ บอกเลยว่าสวยแบบตะลึงสวยจนตาค้างแน่นอน ความ visual ของ WONYOUNG คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอกับลุคนี้นะครับ มีความแบบคุณหนูไฮโซวินเทจสุดยอดแห่งความสวยความ visual ก็คือมงลงไปเลย ยกให้ไปเต็มๆ ไม่รู้ว่าคุณนายหนึ่งของวง IVE เนี่ยจะสวยสวยอะไรขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะลุคไหนชุดไหน ทรงผมไหนแต่งหน้าแต่งตัวแบบไหน WONYOUNG ก็เอาอยู่หมัดนะครับในตอนนี้เนี่ยสร้างมูลค่า EMV ได้อย่างมากมายเลยด้วย ปีล่าสุดของ Miu Miu นะครับ WONYOUNG เนี่ยทำมูลค่า EMV ไปได้สูงถึง 7.1 ล้านกันเลย ซึ่งถือได้ว่าสูงขึ้นจากปีก่อนหน้าในปี 2024 มาแบบเยอะมากนะครับ WONYOUNG ของเราในปี 2024 ทำไปได้อยู่ที่ประมาณ 4.3 ล้านเหรียญ แต่ว่าในปี 2025 นี้นะครับทำไปได้สูงถึง 7.1 ล้านเหรียญ ถือว่ากระโดดขึ้นมาเยอะมากๆ ด้วยความที่ลุคของปีนี้ WONYOUNG แตกต่างแล้วก็น่าสนใจสุดๆ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยนะครับที่จะถูกพูดถึงแล้วก็สร้างมูลค่า EMV ได้เยอะขนาดนี้ นอกจากเรื่องกระแสของวงแล้วกระแสเดี่ยว รวมไปถึงในเรื่องของวงการแฟชั่น WONYOUNG ก็เลิศมากเลยด้วย ใครชอบ WONYOUNG ในลุคนี้นะครับและเป็นยังไงกันบ้างกับการเติบโตของ WONYOUNG ในแฟชั่นวีคนะครับของปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วคอมเมนต์มากันได้เลยใครเป็นแฟนคลับ WONYOUNG ภูมิใจกันไหม คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ JANGWONYOUNG จากวง IVE แล้วก็ Paris Fashion Week Miu Miu ที่ WONYOUNG ได้เข้าร่วมให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ